สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยากับพามาเบิงสร้าง เพิ่นทำงานอยู่วัดนะคะเพิ่นสิสร้างพระประธานเพิ่นมากลหลุมนะคะ นะคะ แดดแดดพี่น้องแดดอีหลี สร้างเพิ่นกับพากันทำงานตากแดดนะคะ ต้องให้เสร็จไป ส่วนหนึ่งก่อนสิฮอดวันที่สิบสามเพิ่นสิมีพิธีบวงสรวงอยู่สถานที่ตรงนี้นะคะนะคะสร้างพระประธาน
เพิ่นข่อยเฮ็ดรวดเดียว
ค่ะถ่ายให้เห็นบรรยากาศน้ำกันแดด ตอนนี้อีกห้าโมงครึ่งแล้วค่ะใกล้สิเที่ยงอีกครึ่งชั่วโมงก็เที่ยงแล้วนะคะ อ่าสิถ่ายเห็นความสูงของพระประธาน เพิ่นสิเฮ็ดสูงถึงปลายไม้ไผ่เนี่ยแหละค่ะแอดมินก็ซูมให้เห็นนะคะเนี่ยค่ะถ่ายให้เห็นปลายไม้ไผ่สูงๆเนี่ยนะคะ นะคะ
พ่อเรียกพ่อเรียก
นะคะ อันผู้เพิ่นนุ่งเสื้อขาวๆนี่ก็ลุงเขียวนะคะเพิ่นก็ถือเลขดีดี
พ่อเรียกแล้วพ่อเรียกแล้ว
เพิ่นสิมีแนวทางให้เฮาบ่น้องวดวันที่สิบหกเนี่ย เสียงดังจังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสร้างเพิ่นตัดอัน
มามามาออกยูทูบมา
ตัดไม้นะคะ เพิ่นเอาเลื่อยตัดไม้ เฮ็ดแม่แบบนะคะก็สิให้เพิ่นหยุดก็บ่ได้นะคะ เวลาทำงานของเพิ่น
พ่อกินใต้
ค่ะ
เอ๊ะนั่น เจ้า เออนั่น
นะเพิ่นพากันกลนะคะ
นั่น
ใต้ไฟเปลี่ยนหมด
พอ ใต้ดี
ไม่ได้วาง
ฮะ
ไป
เพิ่นสิก้นจักหลุมนี่ลุงเขียว
สิบสาม
สิบสามหลุมเอ้าเป็นหยังคือเจาะจงสิบสามหลุม
เออ เด็กกาแฟกู
เอ๋นี่เห็นนี่ไหม
แก้วกาแฟ
มันน่ะ ตัวใหญ่น่ะหาเสาเสาเสาค้ำเสาคูนหาหาต้น
ตัวใหญ่ ห้าหลุมห้าต้น เสาขอบแปดต้น
เพิ่นบ่ได้บอกเลขเขาได้เนาะ
บ่
บ่เลี้ยว
เพิ่นสิไปซื้อเลขก็บ่ผิดเด้เนาะ
เรื่องกับพวกผิดได้ล่ะสิบสาม
อันอันเป็นผู้หญิงเข้าไปข้างในได้บ่นี่ลุงเขียว
สามเมตรหรือแปด
แปดสิบ
นะคะเพิ่นกำลังถามกันอยู่นะคะลุงเขียวข
เออ เออ่
อยย่างเข้าไปข้างในได้บ่
ได้ได้ได้ว่าเป็นหยัง
ได้เด้เนาะ
เขามาค้นหลุมไฟกันทังดีนี่ล่ะ
ถาม ถามไม่ตองกันนะคะงวดว่างหันตองได้สี่หาเอามาแต่ไสก็สี่หาเว้าให้ฟังเนี่ย งวดว่างหัน
โอ้ยเว้าความฝันในเฮียนพญกุล
เออฟัน
ฝันว่าผู้สาวมาเฮียน
เออเออ
ผู้สาวได้แรงของเฮียนเลยไล่กอดเพิ่น
เออเออ
มือเศร้าใส่อันนั้นเพิ่น เต็มฝ่ามือ
เลขได้ออกสี่หา
เพิ่นเลยตี เพิ่นเลยตีให้สี่ห้า
สี่หาล่าง
บอกเพิ่นซื้อแม่น
บอกอ้างวันนี้เพิ่นฝันอีกไปบาทเนี่ย
เต็มเต็มมันม่วนนี่บ่ทันได้ฝันอยู่
บอกใกล้ๆมือจังสิมาถามอีกเนาะ
ไก่มือจังมาถามเด้อครับผม
แต่ว่าเหตุงานอยู่นี่ซุมือมันบ่
แม่นครับ
เดี๋ยวจังคอยมาติดตามน้ำกันนะคะ
ฝันหวันจังไรแต่ว่าได้เลขแม่น
ฟาดโดนโดนฝันเทียมันบ่
ก็ฝันสุงวด
อ๋อฝันทุกงวดถือทุกงวดบ่คะนี่
ฝันสุงวดแม่นหรือยังเนี่ย
บอกโอ้ยหูจักแล้วมันผู้ฝันแม่นอยู่นี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ไปถามไกล ใกล้มือมาจังคอยมาติดตามน้ำกันนะคะมื้อนี้แอดมินไทยเห็นเพิ่นทำงานเพิ่นกำลังกลหลุม อันสร้างพระประธานนำกันนะคะ
โอ้น้ำกิน
นะคะ
ไปนอนเนาะ
นะคะ ผู้ฝันแม่นกับฝันแม่นแม่นเนาะพี่น้องเนาะ หนึ่งสอง เพิ่นว่าเพิ่นให้ก้นจักหลุมก็ สิบสามบอกว่าหัน สิบสามหลุม
ผู้ใดอยากสนใจอยากได้บุญมากดซอยกันเด้อ
ตอนนั้นนั่นเพิ่นให้เอาดินมา มาลงนี่แหม ลุงเขียนรถละร้อยห้าสิบแม่งว่าที่มันออกศูนย์ห้านะแหม
แม่น
เฮียนละรถสองรถรถละร้อยห้าสิบก็ซอยกันเนาะเลขออกศูนย์ห้าไหมบัดบัดนี้เพิ่นว่าสิบสามต้นเตะ ไอ้สิบสิบสามหลุมมันบ่มื้อเจ้าก้นอยู่นี่
สิบสามหลุม
สิบสามหลุมเอาสิบ่ออกหนึ่งสามบ่ฮะ อืม
หลุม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 ใหญ่หาหลุมหลุมน้อยแปด
แดดแดด อ่ะ ตีว่างได้มัน
เอา
<laughs>
หาแปดแปดหาก็ว่าไปตัว
อ๋อเพิ่นว่าหาแปดแปดหาก็ว่าไปนะคะ
เอ อหลุมนอกแปด หลุมในวงในหา
อ๋อ มันรวมทั้งหมดแล้วเป็นสิบสามเนาะ
แมน
อ๋อ
ร่วมเบิดเป็นสิบสาม
รวมหมดเป็นสิบสามนะคะ ลุงเขียนแล้วว่า
ต้องเขาต้องบอกละเอียดเป็นท่านตัว
สามีผู้ซอยนะคะ
รอบนอก
ค่ะ
แปด
ค่ะ
วงในหาหลุม
ค่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังก็ตามนะคะร่วมเกี่ยวกับอยู่ในวัดนี่มักสิเป็นเลขเนาะพี่น้องเนาะ อยู่น้ำโอ่งน้ำอ่างก็เป็นเลขไปเบิดแม้กระทั่งเอาดินลงนี่รถละร้อยห้าสิบมันก็ออกศูนย์หานะคะ อยู่ต่อม่วงที่เพิ่นตัดต้นม่วงสิเฮ็ดพระประธานนะคะก็ยังออกสี่แอดมินเห็นเป็นสี่หาก็สี่สามแต่ว่าสี่หาบ่ชัดก็เลยลงให้แต่สี่สามนะคะ มันก็เลยออกสี่หาเนาะพี่น้องเนาะ ก็เสียงดังจังน้อยนะคะเด้อเพิ่นเฮ็ดงานค่ะเพิ่นกำลังซอยไม้เป็นแม่แบบนะคะ
ถ้าข่อยบ่ทันมี
ถ่ายเห็นนำกัน แดดอีหลีพี่น้องก็เจ้าก้นหลุมนะคะ
แต่ว่าบอกยกมันยังจืดเลย เจ้าเวียนน้ำมันกินไม่ได้เลย
เดี๋ยวไปว่าลาด
บ่พอดิเจ็ดสิบบ่ดีนี่
นะคะสิบสามหลุมนะคะแล้วก็
อยากพาลงไปนี่
วันที่บวงสรวงจริงๆก็วันที่สิบสามที่จะฮอดนี่แหละค่ะก็คอยมาติดตามนำกันนะคะ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ผู้ใดอยู่ใกล้มาได้ก็มาได้อค่ะเด้อมื้อนั้นแบบมื้อวันที่สิบสามพระอาจารย์ว่าผู้ใดบ่มานี่เสียใจนะคะ เพราะว่าเพิ่นสิปล่อย แนวทางให้ มีแนวทางให้
เห็นบ่ วันที่สิบสามกับสิบสามหลุม
ค่ะวันที่สิบสาม
มันสิปล่อยของดีให้เด้อ
แต่ว่าแอดมินก็ว่ามันจังใดอยู่ค่ะวันที่สิบสามแล้วนี่ก็สิบสามหลุมนะคะ ที่เพิ่นก้นอยู่นี่ สิบสามหลุม ก็เพิ่นก็ว่าเพิ่นบ่ได้บอกเลขนะคะ แต่ว่าก็ เป็นแค่แนวทางผู้ใดสิซื้อก็บ่ผิดนะคะ นะคะ ช่วงนี้ใกล้สิเที่ยงแล้วค่ะแดดแดดพี่น้อง คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ ขนอันนั้นอันนี้ออกมานะคะ
หัวหน้าผู้รับเหมายัง นั่งพันยา
นะคะ
แล้วเราพูดเราเมาไปไหม
โอ้แม่น
นะคะ นะคะ ก็มี
ที่ว่าไปเอาบอกจกนี่นั่นมาตีแล้วแล้วทางนี้
ตัวเลขก็มีหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะ
วันนี้
นะคะ
หัวหน้ายังมีเรียกขาไปทางไหนเรียกขา
สิบสามหลุม นะคะเสียงดังจักหน้อยเพิ่นตัดไม้เพิ่นซอยไม้นะคะ
เอาพุดบิดหนารถเหยียบอย่างนั่นน่ะนี่
เพิ่นสิเที่ยงแล้วค่ะใกล้เที่ยงละ
รถเหยียบแค่อยู่หนาเพ่งบางๆอยู่ประมาณนี้นึง
บางๆแล้วมันก้นยากอยู่เลย
เออ
แกนยืนเครื่องจะคืบ
มันสิแกนอยู่หม่องนี้หม่องเดียว
คืบกับศอกตอนนี้นะ
นอกจากนั้นดินกับพ่อได้จับกันอยู่ฟูเพฟูเพอยู่นี่ มันแกนอยู่ประมาณห้าสิบเซนนี่แหละทำไม
นี่มันจะ
เออ ดินหมูถอท่านดันแกนเที่ยวแรก
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังเกี่ยวกับวัดนี่ก็มักสิเป็นเลขไปหมดนะคะก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะ
ช่องช่องยังก่อนเย่ช่องยังก่อน
นนทิยา นนทิยาพารวยค่ะ
ฮะ
ช่องนนทิยาพารวย
นนทิยาพารวย
ค่ะแอดมินทายถ้ำให้เป็นแค่แนวทางนะคะเด้อกับบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขสิออกตัวใด นี่เพิ่นก้นหลุมนี่หลุมสิบสามหลุม คือเสาสิบสามต้นนะคะเพิ่นสิสร้างพระประธานนะคะ
ที่สามข้ามที
ก็บ่รู้ว่าสิ <laughs> เป็นตัวเลขโชคลาภบนหรือล่างนะคะ
แปด
วันที่ยกเสาเอกเสาโทวันที่สิบสาม
เอ่อลุงเขียวเพิ่นว่าเพิ่นสิยกเสาเอกเสาโทวันที่สิบสามแม่นบ่ลุงเขียวเวลาจักโมงฮะพระอาจารย์เพิ่นบอกไป
สามโมง
บ่เพิ่นบอกขึ้นดอก
บ่แตะเก้านี่บ่เกินสามโมงนี่เนาะลุงเขียวเนาะ
เวลาสามโมง
เก้าโมงเก้าโมง
เก้าโมงนี่ละ
เก้าโมงนาฬิเก้า
ว่าสามโมง
อันนั้นเฮาก็เป็นสามโมงเฮา
โมง จ้าสามโมงเช้าหรือเก้านาฬิกานะคะ
งาน ภาษาไทยเขาเรียก
ค่ะ
เก้าโมง
ลุงเขียนว่าภาษาไทยเขาเรียกเก้าโมงภาษาอีสานเรียกสามโมงเช้านะคะ
สามโมงเช้า
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเด้อ
ภาษาอังกฤษไม่รู้ค่ะเรียนน้อย
ภาษาอังกฤษโน่โน่
<laughs> ลุงลุงเขียนว่าภาษาอังกฤษโนโน่ก็รู้เรื่อง แต่ว่าเวลาอยู่ประเทศเฮากับประเทศนอกคนละเวลาเด้เนาะ เวลาต่างกัน
เดี๋ยวตัวเคยไปเกาหลีไหม
เคยไปที่ฮ่องกง
นะคะ ถ้าเจ้าเฮ็ดงานซอยกันสิเร่งให้มันเสร็จส่วนหนึ่งก่อนวันที่สิบสามนะคะวันที่สิบสามสิได้บวงสรวงนะคะ
วันไปเกาหลีไปฮ่องกงเดี๋ยว
นะคะเพิ่นก็ซอยกันเฮ็ดนะคะอันนี้เพิ่นเป็นผู้รับเหมานะคะเด้อสร้างทุกคนนี่เป็นผู้รับเหมาอยู่บ้านแอดมินเนี่ยนะคะ อันนี้ก็คุณ พ่อผู้ซอยนะคะ
มาหลับเหมา
เพิ่นมารับเหมา
คนหลุมไม่ค่อยเจ้า
จ้า
พ่อได้ถือเลขถือเบอร์
นะคะ <laughs> พ่อได้ถือเลขถือเบอร์สั่นลุงเกียนว่า
เพราะว่ามาเฮ็ดอยู่นี่มันสอบถือเลขเลขรถ
อ๋อคันมาเฮ็ดอยู่วัดนี่ถือเลขทุกเที่ยมันบ่โอ้ยเห็นนนทิยามาเฮ็ดนำในเด้อสันเด้อ
แม่น อืม
เดี๋ยวมื้อแลงค่ำๆแดดอ่อนสิมากวนซอยอยู่ดอกคัน
ตะกี้อยู่น้ำจานมืดนั่น
ค่ะ
มาเล่นอยู่นี่บ่บ่ขาดจักเที่ยเนาะ
ถือสุงวดมันบ่
ถือซุงวด
ซื้อจังใดก็ถือมันบ่
แม่น
อืม
แต่พอเล่าหนี้บ่ได้เข้ามาเล่นในวัดนี่แม่นเลย
อ๋อ
บ่ค่อยถือเลข
แต่ว่าลุงเขียนคิดว่าสิซื้อตัวใดงวดนี่เอาบอกเป็นแนวทางกันนะเอาก้นจอกๆอยู่นี่เอา
มื้อนี้ก็สิซื้อนี่ละ
ซื้ออันนี้ซื้ออันใดล่ะค่ะ
อืมบักห้าแปดห้า
กับ
สามนี่ละ
อันหนึ่งสามซื้อบ่
ซื้อ
ซื้อห้าแปดกับหนึ่งสามมันบ่
แม่น
ที่ว่า
ซื้อตามนี่ละ
ค่ะ เพราะว่าสิบสามหลุมมันบ่ลุงเขียน
แม่น สิบสามหลุมนี่ละ
ค่ะสิบสามหลุม นะคะ
เมียนรถ
ค่ะลุงเขียนแล้วก็บอกว่าเมียนโลดพะนะพี่น้องเนาะ
แกมั่นใจ
เพราะว่าเฮ็ดอีหยังเกี่ยวกับวัด
เฮ็ดอีหยังกับวัดกับว่านี่น้องแมงม่วงนี่ชอบถือเรียกรถ
ชอบ ชอบเป็นเลขมันบ่ลุงเขียนเนาะว่าแม่นว่านนทิยาเว้าผู้เดียวเพิ่นก็เว้าคือกันนะคะ
แม่น
ก็สรุปเลยนะคะ ในคลิปนี้ ก็จะมีเลขห้าแปดแปดห้ากับหนึ่งสามสามหนึ่งนะคะนะคะ
นั่นยืมเกียร์นำเพิ่น
อาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภในงวดวันที่ สิบหก
การเฮาอยู่แล้ว
มิถุนายนสองห้าหกสี่นี่นะคะ
ยัง
ก็ขอ จบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่โชคดีสวัสดีค่ะ
จนว่าสิไปเอาบักจกมาหมู่แล้วพอ